ตอนนั้นเรามีสาขาเพิ่มที่กบินทร์บุรี กำลัง ปลูกและกำลังถมที่ เราจะสร้างส้วม สร้างห้องสุขาก่อน ของศิษย์มีครูใครอยากทำบุญก็ไปทำบุญที่ศิษย์มีครูนะ จะสร้างหลวงปู่นั่ง ที่กบินทร์บุรีกำลังนะกำลังบดอัดดิน กำลังให้ต่อไฟฟ้าเข้ามา เสร็จแล้วก็ เจาะบาดาลเจาะน้ำ ทำส้วม ตอนนี้ศิษย์มีครูก็ไปอยู่นะ วันนี้ก็ติดต่อกันว่าจะไป ทำส้วมถูกค้าไว้ก่อน10แล้วก็ทำที่พัก เขาจะระดมคนเข้าไปปลูก ผลไม้ ที่กินได้ เนื้อที่มันเยอะนะฮะ รู้สึกจะ60-70 ไร่แล้วนะ เป็นบุรี สร้างหลวงพ่อ หน้าตักประมาณ19 เมตร ประมาณนี้แหละ
บุญที่จะทำให้เป็นสุขนับการมิได้ การสร้างหลวงปู่ดู่อุ้มบาตรองค์แรกที่ใหญ่ที่สุดในโลก ข้าให้เอ็งรวยทั้งทางโลกและทางธรรม ณ สถานปฏิบัติธรรมพุทธพรหมปัญโญ สาขากบินทร์บุรี ขณะนี้ก่อโครงสร้างจนเกือบจะเสร็จสมบูรณ์ เมื่อโครงเสร็จแล้วจึงจะเริ่มหล่อองค์หลวงปู่ดู่ ซึ่งภายในองค์ท่านมีทั้งหมด 9 ชั้น ทางช่างแนะนำให้ขัดพื้นชั้นที่ 1 ฉาบผนังทั้งภายนอกและภายใน ติดตั้งหน้าต่างประตู ก่อนที่จะตกแต่งให้สวยงามในลำดับถัดไป ซึ่งชั้นที่ 1 นี้มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะเป็นสถานที่รองรับพระภิกษุ สามเณร แม่ชี และผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายที่จะเข้ามาสวดมนต์ในการข้างหน้า เปรียบเสมือนทิพยวิมาน อันเป็นสถานที่รองรับผู้สร้างบุญทั้งหลายในอนาคต ไม่ว่าใครจะเข้ามาสวดมนต์ไหว้พระ ก็ต้องผ่านชั้นแรกด้วยกันทั้งนั้น การขัดฉาบเพื่อให้มีความเหมาะสม สำหรับผู้ที่เข้ามาสร้างบารมีเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมีส่วนทำให้ผู้ที่มากราบไหว้เกิดความสะดวกสบาย ก่อให้เกิดศรัทธา มีกำลังใจในการสร้างสมคุณงามความดีทั้งปวง โดยเฉพาะ การก่อผนัง เพื่อติดตั้งประตู หน้าต่าง เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งยวด เพราะเป็นการอำนวยประโยชน์ และความสะดวกสบายให้แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่จะหลั่งไหลเข้ามาสร้างสมคุณงามความดีในที่แห่งนี้ จึงขอแรงพุทธศาสนิกชนผู้มีใจเป็นบุญทั้งหลายทั่วประเทศ รวมถึงลูกหลานหลวงปู่ดู่หลวงตาม้าทุกท่าน มาร่วมทำบุญช่วยกันขัดพื้นฉาบผนัง และติดตั้งประตูหน้าต่างให้กับโครงสร้างชั้นแรกขององค์หลวงปู่ดู่ ซึ่งถือเป็นต้นเป็นปฐมของชั้นทั้งปวง เป็นที่รองรับองค์หลวงปู่ดู่ผู้มากด้วยบุญบารมี ด้วยเหตุนี้จึงนำข่าวบุญนี้มาบอกให้ทราบ ท่านใดประสงค์จะร่วมทำบุญ สามารถร่วมบุญได้ที่บัญชี พระเดชพระคุณหลวงตาม้า ธนาคารกรุงเทพ เลขที่บัญชี 4580632612 ชื่อบัญชี พระวลงคต วิริยธโร ทำเท่าไหร่ก็ได้ตามความศรัทธา แต่ถ้าท่านใดเป็นเจ้าภาพร่วมบุญ 3,000 บาท ทางคณะศิษย์มีครูจะขอสลักชื่อและสกุลของท่าน ไว้บนผนังโถงชั้นที่ 1 เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งคุณงามความดี ว่าครั้งหนึ่งท่านเคยเป็นเจ้าภาพ ก่อฉาบผนัง และติดตั้งประตูหน้าต่างให้กับสถานที่สวดมนต์แห่งนี้ ท่านใดร่วมบุญมาแล้ว ไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็ตาม เมื่อโอนปัจจัยร่วมบุญแล้ว รบกวนส่งสลิปการโอน พร้อมแจ้งชื่อ สกุล เบอร์โทรศัพท์ มาที่ Line @benfever Facebook ศิษย์มีครู หลวงปู่ดู่หลวงตาม้า ช่องทางใดช่องทางหนึ่งเท่านั้น บุญใดก็ตามที่เกิดในวิมานหลวงปู่ดู่ บุญนั้นจะย้อนกลับหาผู้ที่ร่วมบุญสร้างทุกลมหายใจเข้าออกทั้งหมด ติดตามไปทุกภพทุกชาติ ขออนุโมทนาบุญกับญาติธรรมทุกท่านด้วยนะคะ สาธุค่ะ สาธุ
ข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล ขออาราธนาบารมีกำลัง สมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันบรมมหาจักรพรรดิทุกๆพระองค์ บารมีรวมพระปัจเจก พระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต บารมีรวมหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเป็นที่สุด ขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้สร้างขึ้น จะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะ ก็ตามรูปลักษณ์ของปู่ดู่หลวงปู่ทวดก็ตาม จักรพรรดิก็ตามขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไป ทั้งสามแดนโลกธาตุ ขออัญเชิญเทพ6ชั้นภูมิ20ชั้นเทพภูมิทุกชั้น ทุกภพทุกภูมิสวดกำลังจักรพรรดิพร้อมกัน เพื่อเพิ่มกำลัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมณีนพรัตน์ ศรีสาหสา